เล่าเรื่องผี ตอนตีสอง ทายาทกระสือ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมแอดมินตีสอง ได้นำเอาเรื่องเล่าหลอนเกี่ยวกับกระสือ มาเล่าถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ก่อนจะเข้าเรื่องรับฟัง ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ กลางคืนที่เงียบสงัดในหมู่บ้านเล็กๆรายล้อมไปด้วยป่าใหญ่ มีเพียงเสียงแมลงกลางคืน ที่คอยมาร้องก้องกังวานในอากาศเย็นของฤดูฝน บริเวณบ้านหลังเก่าแก่ ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี มีเรื่องเล่าขานจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านว่า บ้านหลังนี้ คือที่อยู่ของกระสือเมื่อหลายชั่วอายุคนที่แล้ว และคำสาปนั้นก็ยังคงอยู่รอบๆบ้านหลังนี้ อีดาว หญิงสาววัยรุ่นที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน เธอไม่เคยรู้เรื่องราวของตำนานที่เล่าขานกันมา เมื่อเธอและครอบครัวตัดสินใจย้ายเข้ามาในบ้านเก่าแห่งนี้ เป็นเพราะมันราคาถูกกว่าบ้านหลังอื่นๆในยามค่ำคืน ดาวมักจะรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่าง เคลื่อนไหวอยู่ภายในบ้าน เงาที่ลอยผ่านประตูหน้าต่าง เสียงกระซิบเบาๆเหมือนมีใครแอบมองเธออยู่ตลอดเวลา เธอไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะกลัวว่าจะถูกหาว่าเป็นบ้า ในค่ำคืนหนึ่งของช่วงดึก เธอตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายที่เหมือนจริง เมื่อรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอเดินไปที่กระจกและพบว่า ภาพเงาของเธอในกระจกนั้น มันไม่เหมือนเดิม ใบหน้าของเธอกลับซีดเซียว แววตาดำสนิท และดูไม่ใช่ตัวเอง หัวใจของเธอเต้นละรัว เมื่อเห็นรอยแผลแปลกๆปรากฏที่ลำคอเหมือนกับว่ามีบางสิ่ง ค่อยๆกัดกินชีวิตของเธอ เช้าวันรุ่งขึ้น ดาวตัดสินใจไปหายายคำ หญิงชราที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านมาตลอดชีวิต ยายคำเป็นคนที่รู้ทุกเรื่องในหมู่บ้านนี้ รวมทั้งตำนานลึกลับต่างๆยายคำมองดาวด้วยแววตาเจือความสงสัยปนกับความกลัว เอ็งต้องระวังตัวไว้นะลูก ยายคำเริ่มพูดเสียงแผ่ว บ้านที่เอ็งอยู่ มันมีคำสาปมาตั้งแต่รุ่นยายทวดของข้า คำสาปของกระสือ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันจริงยิ่งกว่าคำพูดใดๆเอ็งรู้สึกอะไรแปลกๆบ้างไหม ดาวเงียบไปสักครู่หนึ่งก่อนจะเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเธอ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ยายคำพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะบอกเธอว่า คำสาปนี้ จะค่อยๆครอบงำคนที่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนั้น โดยเฉพาะคนที่มีสายเลือด ที่สืบทอดมาจากผู้หญิงในตระกูลของเธอ ดาวตกใจมาก เพราะเธอไม่เคยรู้เรื่องราวบรรพบุรุษในตระกูลมาก่อน ในคืนนั้น ดาวเริ่มฝันร้ายอีกครั้ง คราวนี้ฝันของเธอชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ลอยตัวอยู่ในความมืด เธอไม่มีร่างกาย แต่มีเพียงศีรษะที่ลอยล่องด้วยแสงไฟเขียวจางๆ มันคือกระสือที่ตามหลอกหลอนดาวมาหลายคืน ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยเสียงกระซิบบอกดาวว่า เจ้าคือทายาทของข้า เจ้าคือคนที่ถูกเลือก เมื่อดาวตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เธอพบว่าแผลที่คอเริ่มมีหนอง และมีกลิ่นเหม็นขึ้นมาก เธอตัดสินใจไปหายายคำอีกครั้ง ยายคำจึงบอกว่า มีทางเดียวที่จะยกเลิกคำสาปนี้ได้ ก็คือดาวต้องหาวิธีขับไล่กระสือ ที่สิงอยู่ในร่างของเธอเองก่อนที่มันจะครอบงำเธอทั้งหมด หลังจากที่ได้รับคำเตือนจากยายคำ ดาวรู้สึกว่าทุกย่างก้าวของเธอตั้งแต่นั้นมันเริ่มหนักอึ้งขึ้น เธอต้องเผชิญหน้ากับคำสาปที่ไม่มีใครอธิบายได้ ยิ่งกว่านั้น ความสงสัยเกี่ยวกับบรรพบุรุษของเธอก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ เธอตัดสินใจเริ่มค้นหาความจริงจากสิ่งที่เธอมี วันหนึ่ง ดาวบังเอิญพบกับกล่องเก่าๆใบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นกระดานในห้องนอนของเธอ มันถูกล็อกไว้หนาแน่น และมีลักษณะเก่า จนดูเหมือนจะพังได้ง่ายๆ เมื่อเธอเปิดกล่องนั้นออกมา เธอพบกับเอกสารจางๆหลายแผ่น รวมไปถึงรูปถ่ายขาวดำ ที่ดูเหมือนครอบครัวของเธอมันเป็นภาพถ่ายรวม ภาพนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่คล้ายคลึงกับดาวมาก จนเธอรู้สึกแปลกใจ เธอคือแม่เฒ่าชวี ทายาทรุ่นเก่าของตระกูลที่เคยตกเป็นเหยื่อของคำสาปกระสือเช่นเดียวกัน ในบันทึกที่อยู่ในกล่อง มีรายละเอียดเล็กน้อยเกี่ยวกับแม่เฒ่าชวี ระบุว่าเธอเคยมีประสบการณ์คล้ายกับดาวมาก่อน แต่เธอสามารถยับยั้งคำสาปได้ชั่วคราว โดยใช้ของศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มาจากนักบวชในป่าใหญ่ ดาวเริ่มเข้าใจว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับดาวนั้น ถูกกำหนดไว้แล้ว เธอตัดสินใจออกตามหาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ยายคำแนะนำให้เธอไปหานายภูผา ชายแก่ลึกลับ ที่อาศัยอยู่ริมป่าลึก นายภูผาเคยเป็นนักพรตผู้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณและคำสาปต่างๆ แต่เขาได้วางมือจากการช่วยเหลือผู้คนมานานหลายปี วันต่อมา ดาวเดินทางไปยังป่าลึกเพื่อตามหานายภูผา เมื่อเธอมาถึงกระท่อมของเขา มันเงียบสนิท และเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน นายภูผาเป็นชายชราที่ดูแข็งแรง และมีใบหน้าเคร่งขรึม เขามองดาวด้วยสายตาที่รู้ทันก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า เจ้าคือทายาทคนนั้นใช่ไหม ดาวพยักหน้าอย่างเงียบๆนายภูผานั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าๆแล้วพูดว่า ข้าเคยช่วยแม่เฒ่าชวีเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนนั้นคำสาปกระสือก็เกือบจะฆ่าชีวิตนางไปแล้ว ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้ากำลังตามหา มันเป็นเพียงสิ่งที่จะรอคำสาปได้ชั่วคราว เจ้าต้องทำมากกว่านั้น นายภูผาบอกกับดาวว่า เธอต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณของกระสือด้วยตัวเอง ถ้าเธอต้องการจะปลดปล่อยตัวเองจากคำสาปนี้อย่างแท้จริง การใช้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น มันก็เป็นเพียงแค่การขับไล่ แต่ไม่สามารถทำลายคำสาปนั้นได้ ดาวเริ่มรู้สึกท้อแท้แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็มีความมุ่งมั่น เธอรู้ว่าคำสาปนี้ อาจจะทำลายชีวิตเธอได้ แต่เธอไม่อยากหนีอีกต่อไป นายภูผายื่นผาเครื่องโบราณให้ดาว พร้อมกับเตือนว่า อย่าให้ความกลัวเข้าครอบงำเจ้า ทุกอย่าง จะขึ้นอยู่กับจิตใจของเจ้าเอง เมื่อดาวกลับมาถึงบ้าน ผาเครื่องที่นายภูผาให้เธอมานั้นเปล่งแสงอ่อนๆในมือ คืนที่เธอตัดสินใจจะลองใช้ผาเครื่องนั้น เพื่อป้องกันตัวเองจากกระสือ เธอจุดธูปและท่องคาถาตามที่นายภูผาได้บอกกล่าว ยามค่ำคืน ดำเนินไปจนกระทั่งเงาในบ้าน เริ่มเคลื่อนไหวขึ้นอีกครั้ง ดาวนั่งนิ่งอยู่ในความมืดในห้องนอน เธอรู้สึกได้ถึงการปรากฏตัวของกระสือ มันลอยเข้ามาทางหน้าต่างเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา แต่คืนนี้ มันไม่ได้มาเพียงแค่มอง แต่กำลังพยายามเข้ามาครอบงำร่างของเธอ กระสือตัวนี้ลอยอยู่เบื้องหน้าของดาว เสียงหายใจแผ่วๆดังในอากาศ ดวงตาของมันส่องแสงแดงก่ำ เมื่อมันเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ ผาเครื่องในมือของดาวเริ่มสั่น แล้วมันก็ร้อนขึ้น เธอรวบรวมพลังใจทั้งหมดที่มี พร้อมกับท่องคาถาขึ้นอีกครั้งด้วยเสียงที่มั่นคง กระสือกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และถอยหนีออกไปจากห้องนั้น แต่ก่อนที่มันจะหายไป กระสือเหลือบมองดาวด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาต เจ้าจะไม่หนีไปไหน เจ้าจะหนีไปไหนไม่ได้อีกแล้ว มันคือคำพูดสุดท้ายก่อนที่จะสลายหายไปในความมืด หลังจากที่การเผชิญหน้ากับกระสือครั้งแรก ดาวรู้ว่าเธอมีเวลาจำกัด คำสาปนี้ ไม่ได้แค่ทำให้เธอเห็นและรู้สึกถึงกระสือ แต่มันกำลังลุกคืบเข้ามาครอบงำจิตใจและร่างกายของเธอเรื่อยๆ เธอรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างตัวเธอ ไม่ใช่แค่แผลที่คอ แต่บางคืนเธอตื่นขึ้นมาในที่อื่น หรือมีช่วงเวลาที่ความทรงจำของเธอหายไปอย่างไร้เหตุผล ความสับสนและความกลัว ทำให้ดาวเริ่มค้นหาวิธีที่จะยกเลิกคำสาป เธอกลับไปหายายคำ เพื่อถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับบรรพบุรุษของเธอ ยายคำเล่าว่า ตระกูลของดาวเป็นตระกูลที่สืบเชื้อสายมาจากผู้หญิง ที่เคยเป็นกระสือมาก่อน หลายชั่วอายุคน มีหญิงสาวในตระกูลของดาวที่ต้องคำสาปกับกระสือ และพยายามส่งต่อคำสาปนี้ต่อไปให้กับทายาทคนอื่นๆ เมื่อคำสาปถูกส่งผ่านมายังดาว เธอก็กลายเป็นผู้ที่ถูกเลือกในรุ่นนี้ มันเป็นเรื่องของสายเลือด ยายคำกล่าว เองไม่สามารถหนีได้ แต่เองยังมีโอกาสสู้ ถ้าเองแข็งแรงพอ ยายคำบอกถึงพิธีกรรมโบราณที่อาจช่วยได้ มันเป็นพิธีที่จะต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณของกระสือในโลกของความตาย เพื่อทำลายสัญญาที่มัดตัวพวกเขาไว้กับคำสาปนี้ แต่พิธีนี้อันตรายอย่างยิ่ง เพราะถ้าดาวไม่สามารถเอาชนะกระสือในโลกของความตายได้ วิญญาณของเธอจะติดอยู่ที่นั่นตลอดไป ดาวตัดสินใจที่จะทำพิธี เธอรู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น นายภูผาช่วยจัดการเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสำหรับพิธีกรรมนี้ ยายคำเตือนว่าการเผชิญหน้ากับกระสือในโลกของความตายนั้น มันจะไม่เหมือนกับที่เธอเคยเห็น มันจะทรงพลังและดุร้ายมากกว่า เพราะนั่นก็คือโลกที่มันครอบครองได้อย่างเต็มที่ เมื่อถึงคืนของพิธีกรรม ดาวนั่งอยู่ในวงล้อมของธูปเทียนและเครื่องรางต่างๆที่ถูกจัดวางไว้รอบตัว นายภูผาท่องคาถาเสียงเบาๆ ขณะที่ดวงตาของดาว ก็ค่อยปิดลง เมื่อเธอลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เธอพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่แตกต่างไปจากเดิม เธออยู่ในป่าที่มืดสนิท ป่าที่ไม่ใช่ป่าที่เธอเคยเห็น มันเต็มไปด้วยเสียงกระซิบของวิญญาณและแสงไฟเรืองรองอยู่ไกลๆ ดาวเดินผ่านต้นไม้ที่ยืดตัวสูงขึ้นไป จนไม่เห็นท้องฟ้า ที่นี่คือโลกของความตายที่ซึ่งกระสือครอบงำเธอเดินตามแสงไฟไปจนถึงลานกว้าง ที่มีศาลเจ้าเก่าแก่ตั้งอยู่กลางลาน ตรงนั้นกระสือลอยตัวอยู่เพื่อรอเธอ ใบหน้าของมันไม่ได้มีความเมตตาหรือความอาฆาต แต่มันเต็มไปด้วยความเย็นชาและอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอเคยพบเห็น เจ้าคิดว่าจะหนีพ้นจากชะตากรรมได้หรือ กระสือเอ่ยเสียงเย็นเยือก ไม่มีใครหนีคำสาปนี้ไปได้ เจ้าคือทายาท ข้าคือส่วนหนึ่งของเจ้ามาตลอด การเผชิญหน้าระหว่างดาวกับกระสือ ไม่ใช่การต่อสู้ทางกายภาพ แต่เป็นสงครามภายในจิตใจ กระสือพยายามครอบงำจิตใจของดาว ทำให้เธอรู้สึกว่าคำสาปนี้ มันคือส่วนหนึ่งของเธอเอง พยายามหลอกให้เธอยอมรับชะตากรรม แต่ดาวไม่ยอมแพ้ เธอพยายามท่องคาถาและรวบรวมพลังใจทั้งหมด เพื่อในการต่อสู้กับแรงดึงดูดของกระสือ ในขณะที่กระสือพยายามล่อลวงดวงจิตของเธอ ดาวเริ่มเห็นภาพชีวิตของบรรพบุรุษในตระกูล เห็นภาพของผู้หญิงหลายคนที่ถูกคำสาปครอบงำ และกลายมาเป็นกระสือ เธอเห็นความทุกข์ทรมานและความโดดเดี่ยวของพวกเขา แต่ดาวรู้สึกว่าพวกเขากำลังส่งสัญญาณบางอย่างให้เธอ เจ้าไม่จำเป็นต้องเดินเส้นทางนี้ เสียงกระซิบหนึ่งกระซิบเข้ามาในหูของเธอ ดาวเริ่มเข้าใจว่าคำสาปนี้ ไม่ได้ผูกมัดเธออย่างสมบูรณ์ มันเป็นเพียงภาพลวงตาที่กระสือสร้างขึ้นมาเพื่อครอบงำจิตใจ ผู้ตกเป็นเหยื่อของมันเอง ถ้าเธอมีจิตใจที่แข็งแรงพอ เธอสามารถปลดปล่อยตัวเองและบรรพบุรุษของเธอได้ เธอท่องคาถาต่อเนื่องด้วยดวงจิตที่มั่นคง เสียงกระสือเริ่มจางลงและร่างของมันเริ่มสั่นคลอน แสงสว่างค่อยๆแผ่กระจายออกจากตัวดาวมากยิ่งขึ้น ทำให้เงาของกระสือค่อยๆจางหายไป ในที่สุด ดาวก็ชนะกระสือได้ ร่างของมันสลายหายไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงความสงบที่แผ่กระจายทั่วป่าแห่งความตาย ดาวรู้สึกได้ถึงความเบาสบายในจิตใจ เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่า ตัวเองหลุดพ้นจากคำสาปนี้ เมื่อเธอกลับมายังโลกแห่งความเป็นจริง ดาวรู้สึกเหมือนกับว่า ภาระหนักหนาได้หลุดจากบ่าของเธอไปแล้ว แผลที่คอของเธอค่อยๆหายไป ความรู้สึกเปล่าที่เคยครอบงำหัวใจของเธอหายไปเช่นเดียวกัน เจ้าทำได้ดีแล้ว นายภูผากล่าวด้วยรอยยิ้มบางๆ เจ้าปลดปล่อยตัวเองและบรรพบุรุษของเจ้า จากนั้นดาวเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตที่ปราศจากคำสาปกระสือ แต่เธอไม่เคยลืมบทเรียนที่ได้รับจากการเผชิญหน้ากับความมืดในจิตใจของตัวเอง และเธอรู้ดีว่าคำสาปนี้จะไม่สามารถครอบงำใครได้อีกตราบเท่าที่เธอแข็งแกร่งและเผชิญหน้ากับมัน เรื่องราวทั้งหมดจบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล่าเรื่องผีตอนตีสองไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ